ว่ามาจากเมียงจิงจากเมียงจิงมาอยู่เมียงไทย กุ้ยช่ายอัวก็กิงลายสุกี้อัวก็กิงลีข้าวผัดอัวก็กิงลายกะเพราอัวก็กิงลีถ้าไม่มีอึ้งกิมกี่อัวอยู่ไม่ได้ <laughs> สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เจ๊กอึ่งพามากินร้านอาหาร อึ้งกิมกี่ อึ้งกิมกี่พี่น้องเอ๋ยเป็นอาหารไทยจานเดียวสตรีทไทยสตรีทฟู้ดแล้วก็ผสมผสานกับอาหารจีนพร้อมพี่น้องว้ายรสชาตินี่แซ่บแซ่บสิปันสาหาบันหรือเด้อพี่น้อง อาหารจานเดียวนี่บ่ว่าสิเป็นผัดกะเพราบ่ว่าสิเป็นข้าวผัดบ่ว่าสิเป็นราดหน้าบ่ว่าสิเป็นผัดไทยบ่ว่าสิเป็นหมูทอดกระเทียมอันนี้หมูกรอบทอดกระเทียม โอ้ยหอมพี่น้องหอม น้ำลายคอยแตกพี่น้อง อันนี้เต้าเจี้ยวเนาะ กุยช่าย โอ้ยเจ๊กอึ่งนะลงหน้าลงหลังพี่น้อง กุยช่าย กุยช่ายพี่น้องนี่นะ อึ้งกิมกี่ผู้นี้ยี่ห้อจานเพิ่นกระได กุยช่ายทอดพี่น้อง อันนี้กระเพาะปลา ทุกอย่างหอมมากพี่น้องเอ๋ย อันนี้สุกี้สูตรโบราณ สุกี้สูตรโบราณ แต่วันนี้เราจะกินสามอย่างนี้โชว์ก่อน ร้านเพิ่นจะอยู่ติดกุดป่องเลยนะ ถ้ามาจากทางศาลเจ้าพ่อกุดป่อง ก็จะมาถึงก่อนถึงหอนาฬิกาเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวขวามือเข้ามองห้างคุณบุญสิริพี่น้อง แล้ววันนี้ถ้าเรามาจากทางหอนาฬิกาเนี่ย มันสิอยู่ทางซ้ายมือแม่นบ่ เดี๋ยวเข้าห้างบุญสิริเนี่ย สิเห็นร้านออกสีเขียวๆหรอก อึ้งกิมกี่ อึ้งกิมกี่ เมนูแรกกระเพาะปลาพี่น้องเอ๋ย กระเพาะปลาเข้มข้นมากเลยนี่นะ ไว้ก็มาตักไล่นะ ก็จะบ่ได้กินอย่างอื่นนำดินะ เพราะมันหลายอย่าง อร่อย จังฮอนบ่ฮอนไหม ดอกปักไปละ เดี๋ยวแซ่บ แซ่บ กระเพาะปลาหมดไปแล้วหนึ่งครับผม เที่ยงมี มี เที่ยงมีแต่ถูกไม่มี กุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายทอด มา ไปอึ่งจะหากินพี่น้องเอ๋ย เป็นอาหารจริง <laughs> เพราะว่าอึ้งกิมกี่ของเราเป็นอาหารจางเลียว เป็นอาหารไทยสตรีทฟู้ด ผสมประสานกับอาหารจริงไง วันนี้มากินอาหารจริงพี่น้องเอ๋ย กุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายทอด เพิ่นเซตะเกียบบ่เป็นอยู่ <laughs> มื้อนี้มาเป็นเจ๊กอึ่ง อื้อหือ อยากจะบอกว่ากรอบมาก อื้อหือ กรอบสุดๆ เลยพี่น้องเอ๋ย กินไปหลายอย่างแล้วนะ อึ้งกิมกี่ แซ่บพี่น้องเอ๋ย สั่งไลน์แมนได้ สั่งช้อปปี้ฟู้ดได้ ร่วมโครงการคนละครึ่ง วัดเอาอีกตอนกันนะ อื้อหือ สุกี้บ่ทันได้กินเดียว เบิ่งสุกี้นะครับ ก็จะได้กินสุกี้บ่ ค่อยกินหลายอย่างแล้วมันก็จะอิ่มแล้วติ มาแล้วพี่น้อง ร้านอึ้งกิมกี่ อยู่ริมกุดป่อง เข้าไปในห้างบุญสิริพี่น้องเอ๋ย หม่องจอดรถจอดรากว้างขวาง อึ้งกิมกี่ อาหารจานเดียว และอาหารจีน อาหารไทยผสมผสานกัน ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า